อ่าอันนี้เป็นเฟซหลักของผมเนาะเป็นภาษาไทยเลยบังวุฒิภูเก็ต จี พี เอส ตกปลานะครับเวลาทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์ผมมักจะออกเรือทำข้อมูลติดต่อไม่ได้เนาะวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์โทรเบอร์นี้ได้เลย ศูนย์ แปด สี่ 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 หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ หก นะครับต่อทางเพจเรื่องของเพจของผมเนาะใช้เป็น Bw Phuket นะครับ Bw Phuket จี พี เอส ตกปลาก็จะเป็นเพจของผมเช่นกันก็จะมีสองช่องทางนะครับในสื่อของ Facebook และเพจนะครับ
ไฟฟ้าเข้าถึง
ไฟฟ้าเข้าถึง
อ่าสวัสดีครับบังวุฒิภูเก็ตครับอ่ามาต่อกับระบบพา Garmin PanOptix LiteScope XR นี่คือภาพที่มาจากงานทะเล ซึ่งเป็นการจ่าย Wi-Fi มาจากจอ Garmin สู่โทรศัพท์หรือแท็บเล็ตได้ทั้งหมดเพื่อจะนำเสนอความละเอียดครับ Panoptix สี่ปีที่ผ่านมามันเป็นรุ่นที่ใช้กับน้ำจืดแต่หลาย ๆ ท่าน ที่ผมแนะนำตามก็มาใช้ในงานทะเลด้วยส่วนหนึ่งแต่มันได้ความลึกน้อย นะครับสิบกว่าเมตรยี่สิบเมตรยังชัดอยู่ แต่นี่คือรุ่นที่ เน้นชัดกับงานทะเลสเปคถึงหนึ่งร้อยเมตร หักลบผมขอสักหกสิบเมตรเจ็ดสิบเมตรได้อยู่จากคลิปนี้เป็นความลึกที่ยี่สิบห้าเมตรในเขตพื้นที่จังหวัดพังงานี่คือที่สิ่งที่ท่านเห็น เป็นลักษณะของกลุ่มปลาเล็กๆนะครับนี่มีสัญญาณพอเราหันเสาสัญญาณเข้าหาเกาะสังเกตตามเกาะที่ตัวเลขที่สิบนั้นก็คือ ลักษณะของลูกปลาเล็กๆนะครับเดี๋ยวมันผมจะมีภาพหน้างานจริงประกอบ กับการใช้ Wi-Fi ซึ่ง Wi-Fi เหล่านี้ก็คือสิ่งที่ความเป็นจริง LiteScope ความหมายก็คือจับสิ่งนั้นณเวลานั้นตอนนั้นก็คือการ สด ข้อมูลสดเจออะไรด้านล่างก็นำเสนอภาพขึ้นมา นี่เป็นลักษณะเป็นลูกปลาเล็กๆไซส์ประมาณ ตามที่ผมเคยลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วไซส์ประมาณความยาวเนาะประมาณนิ้วชี้สังเกตนะครับมันมีการเคลื่อนไหว นี่คือสิ่งที่ผมสื่อว่านี่คือปลาเล็กขนาดปลายนิ้วชี้ นะครับมันก็ยังสามารถนะครับเห็นได้แยกได้ดีนะครับนี่คือข้อดีของระบบ Panoptix XR นะครับซึ่งชุดนี้ตอนนี้กำลังเอาเข้ามาแล้วนะครับมีเจ้าของเรียบร้อยแล้วประมาณ สามถึงสี่ ชุดในประเทศไทยนะครับแต่ตอนนี้ มีพี่รุ่นพี่ท่านหนึ่งกำลัง เล็งอยู่ให้ผมเลือกจออยู่นะครับสังเกตที่ฝูงปลานะครับ ให้ดูตัวเลขตัวเลขด้านบนบ่งบอกว่าด้านหน้าเรือเราไปนะครับที่ ยี่สิบ เมตรลึกลงมาที่ สิบห้า เมตร กลุ่มฝูงปลาเล็กๆที่อยู่ตามชายเกาะนะครับเห็นได้ชัดมากนะครับดูลักษณะของกลุ่มฝูงปลานี่เป็นการไหลเรือตอนนี้ความเร็วสังเกตครับความเร็วมันอยู่ใต้อุณหภูมิมันเป็นศูนย์ศูนย์ก็คือเรือเราอยู่คงที่ นะครับใต้อุณหภูมิเพราะเป็นลักษณะของ แรงดันไฟฟ้าแรงดันไฟนั่นเองนะครับ ลงมาอีกก็เป็นเวลาของวันนั้นคือเวลา สิบสองจุดหนึ่งแปด นาฬิกานี่ครับฝูงปลาตอมอยู่ที่โขดหินนี่คือลักษณะของโขดหินจริงตามธรรมชาตินะ
เราก็วิ่งมาจุดนั้นตอนนี้ก็เป็นกลุ่มของเรือนักตกปลาจอดอยู่ครับมันดูปลาขึ้นเต็มเลยครับเดี๋ยวเราดูแบบปลาแบบธรรมชาติแบบชาวบ้านดูก่อนก็คือดูด้วยสายตาแต่เมื่อปลาเหล่านี้นะครับมันจม เราใช้เทคนิคพื้นบ้านไม่ได้เราก็ต้องดูด้วยเทคโนโลยีด้านหน้าสังเกตแล้วเดี๋ยว forward ตรงนี้จะมีกลุ่มปลาอยู่ด้านหน้าเป็นก้อนสังเกตว่าขึ้นน้ำเต็มเลยเดี๋ยวผมจะวิ่งไปช้าๆให้ดูเนาะว่ามันจะได้ภาพประมาณไหนขึ้นมา โอ้นี่ครับมีเชือกโอ้นี่มีเชือกปลาใหญ่ด้วยนี่ครับนี่เป็นรูปเต็มเลย นะครับ นี่ขึ้นมาแล้ว อ่านี่ครับนี่ลักษณะปลาที่ขึ้นหัวเรือเมื่อกี้นี่คือลักษณะของฝูงปลาอ่าจอนี้เป็นแนวดิ่งนะครับอันนี้ฝูงปลาแน่นแน่นแน่นเป๊กเลยนะครับน้ำสามสิบเมตรสังเกตถ้าท่านเคยเห็นข้อมูลแต่ก่อนที่มีการนำเสนอมานี่คืองานทะเลนะครับนี่คืองานทะเลนี่คือฝูงปลาที่แน่นแอดเลยนะครับสังเกตว่าขึ้นขึ้นผิวน้ำเต็มเลยนะครับก็มีเรือของพี่ๆมานั่งตกปลาฝูงปลาขึ้นเต็มตรงนี้น้ำอ่าเนี่ยน้ำกำลังจะลง ฝูงปลาขึ้นแน่นเลยนะครับ นี่ครับจับเต็มเลย อ่าฝูงปลาขึ้นเต็มเลยนะครับนี่เกลียวน้ำกำลังจะหันลงนะครับ สังเกตในจอนะครับนี่ครับโอ้โหแน่นแอดเลยครับนี่ครับมีมีปลาใหญ่อยู่นี่นี่ครับสังเกตด้านช่องมันเป็นช่องละห้าเมตรนะครับคือช่องละห้าเมตรให้เรากะเกณฑ์ได้เลย นะครับโอ้โหอันนี้อิงหันเข้าเข้าอาก่อ โอ้โหเห็นเห็นครับลักษณะของตีก่อนเดี๋ยวเข้าไปใหม่ไม่เลยโอ้โหสวยจริงสุด
อ่ะต่อนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ไหลเรือออกจากเกาะมามาอยู่ที่สังเกตว่านี่คือฝูงปลาทางซ้ายมือของท่านกำลังไหลเรือกันเข้าที่กองเทียม ใช้ความเร็วที่ประมาณสามนอตสังเกตว่าสแกน นี่คือกองปะการังเทียม สังเกตฝูงปลาครับ จากแต่ก่อนนะครับเราจะวิ่งไปดูซาวมีอะไรไหมนี่คือลูกปลาเล็กแต่บอกได้ว่ากองนี้ปลาใหญ่ไม่เห็นนะครับ มีแต่ปลาเล็กตอมอยู่เท่านั้น แต่ถ้าเป็นความเป็นจริงเราใช้งานอยู่โอ้มีแต่ปลาเล็กเราอาจจะมาหาเหยื่อตรงนี้ และไปหากองอื่น แต่โดยวัฏจักรแล้วนะครับ ปลาเล็กก็คือสิ่งที่คาวๆทำให้นักล่าต่างๆ ชอบตามกับอยู่กับมัน เราอาจจะวนดูรอบนอกอีกทีอันนี้ผมกำลังไหลออกจากกองสังเกตไหมครับ ภาพก็เลื่อนไปทางซ้ายมือ ภาพล่าสุดจะมาจากทางขวามือ ทีนี้ผมเปลี่ยนการ อมองเห็นเป็นแบบแนวดิ่งจากเมื่อกี้พาดไปด้านหน้าด้วย นี่คือ Panoptix เอ็กซ์ อาร์ นี่คือกองกองเทียม ซึ่งหลายๆท่านก็เจอปัญหากับคนที่ทอดสมอคือหนึ่งกองเทียมมีการหลุด อย่างเช่นว่าอาจจะโดนอะไรฉุดออกมาสังเกตมีเศษอีกนี่ใช้ความเร็วที่ประมาณสี่นอตนะครับ สังเกตตัวเลขนะครับ ใต้ ยี่สิบเก้าจุดแปด องศานั่นคือ ลงมาก็คือความเร็วเรือนะครับ สังเกตครับนี่คือลักษณะกองเทียมเล็กๆที่เราเห็น ซึ่งกองอ่าซึ่งเลสเนี่ยที่สำคัญในหัวซาวในหัว Panoptix เอ็กซ์ อาร์ ตัวนี้มันสามารถฉายภาพ ซาวด้วยธรรมดาได้ด้วย แต่สังเกตความแน่นของพื้นโอ้โหแน่นมากๆหัวเดียวทำได้ทุกอย่างนะครับ ที่สุดแล้ว กับเทคโนโลยีตัวนี้จากทางของ Garmin นะครับผมพยายามให้ข้อมูลที่หลากหลายพยายามให้ได้มากเนาะอ่ะมาต่อกับโหมด Panoptix การใช้ความถี่สูงยิงกันต่อนะครับ ทีนี้นะครับเอาวกมานะครับกลับมาที่ความลึกน้ำทะเลนะครับ สามสิบสองจุดเจ็ด เมตร สังเกตไหมครับตอนนี้ระยะจากหัวหัวคือสังเกตที่ สามสิบสองจุดเก้า ที่เลขเก้าหรือเลขเจ็ดนั่นนั่นก็คือจุดกึ่งกลางของหัวสัญญาณ มันชี้ไปด้านหน้าหัวเรือเราว่ามีฝูงปลาอยู่นะครับ ตั้งแต่ความลึก ห้า เมตร สิบ เมตร จนถึงด้านล่าง จนถึงด้านล่าง นี่คือฝูงปลาที่แน่นวันที่ผมไปทดสอบอุปกรณ์ดีมาก เพราะหนึ่งเราจะได้เห็นพื้นที่ที่แบบมีปลากับไม่มีปลาวันนั้นปลาขึ้นดีมาก เป็นตระกูลพวกปลาอ่า ปลาเขาเรียกอะไรซักล่าอ่าปลาเล็กๆปลาซักล่า อ่าแล้วก็เป็นพวกปลากล้วยปลากล้วยแบบไซส์ประมาณสักเอ่อความกว้างของหนาประมาณสักเกือบเกือบนิ้ว
ทำไมสังเกตตรงนี้ปลาเต็มเลยนะครับวันนี้ปลาขึ้นดีมากนะครับโอ้โหแน่นๆเลยนะครับอันนี้น่าเป็นพวกปลากล้วยตระกูลปลากล้วยนะครับ ท่านลองมองผ่านพวกเทนต้นลงไปเนาะ เชื้อปลาเต็มขึ้นเลยสัญญาณยิงออกไปนะครับนี่คือปลาตามธรรมชาติที่เราเห็นได้ตาเปล่าครับดูวิ่งมาเป็นรูปปลาแต่ไข่น้ำด้วยเนาะแล้วปลาขึ้นผิวน้ำสังเกตนะปลาขึ้นผิวน้ำเต็มเลยทีนี้เราก็มาดูเทคโนโลยีกันต่อนะครับสังเกตนะครับนี่ แน่นๆอย่างนี้ชัดๆอย่างนี้เลย
ดูสัญญาณการส่งเห็นไหม
อันนี้ อ่าจะเป็นลักษณะของเชื้อปลาใหญ่ผสมด้วยนะสังเกตว่าในหนึ่งช่อง
มันดู เห็นสัญญาณการส่งไหม
อ่า
ฟ้าบเนี่ย
ฟับออกมาเลยใช่หนึ่งช่องมันห้าเมตรนะครับท่านลองกะว่ามันเป็นปลาไซส์ประมาณไหนเพราะในแต่ละตารางอ่าช่องละประมาณห้าเมตรสังเกตนะโอ้โหแน่นๆเดี๋ยวผมจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ
เนี่ยเห็น ไซส์นี้
มากับเรือเวปโปครับเวปโป อ่าครับผมอันนี้มีพี่ๆกลุ่มนักตกปลามาตกโปปลาขึ้นเยอะมากเดี๋ยวจะอีกจุดหนึ่ง ครับนี่ปลาลักษณะของเชื้อปลาเต็มเลย นี่ครับเทคโนโลยี Panoptix XR นี่ครับนี่พอพอเรือเราเข้าใกล้มันมันมีการเคลื่อนเคลื่อนตัวสังเกตก้อนบนนะครับมันมีการเคลื่อนตัวหนึ่งเนี่ยมันตกใจเรือนะครับ นี่คือเป็นสาเหตุว่าทำไมเวลาตกปลาน้ำตื้นเราจะต้องเงียบๆนะครับ นี่ครับเราจะต้องดับเครื่องเพราะว่าเมื่อเสียงเครื่องผ่านปั๊บฝูงปลาก็จะแตกตัวออกนะครับ
อ่าต่อต่อเนื่องใช่ไหมจากที่เห็นท่านเห็นเมื่อกี้นั่นคือมาจากหน้างานจริงทั้งหมดแต่เป็นการฉาย Wi-Fi นะครับนี่คือลักษณะของโขดหินตามธรรมชาติ สังเกตดูลักษณะของโขดนะครับนี่ผมมีการปรับเซตเลือกขึ้นมาเพิ่มระยะการมองเห็นตอนนี้ความลึกที่ยี่สิบเจ็ดเมตรดูสังเกตกองกองหินจริงอ่าเราเซตค่าเลือกลองเล่นให้ดูว่าว่ามันนี่ครับดึงภาพดึงข้อมูลมาซูมไม่เห็น มันสามารถทำได้ทุกอย่างเพียงแค่ท่านมีจอรองรับระบบเหล่านี้จอรุ่นไหนบ้างแบบไหนบ้างสอบถามเพิ่มเติมผมได้อีกทีเนาะผมก็จะมีข้อมูลหลากหลายต้นคลิปแนะนำทักโทรมาหรือแชทเฟซมาก็ได้เนาะ นะครับนี่คือที่สุดแล้วกับเทคโนโลยีในวันนี้ผมว่าไม่มีตัวไหนเกินหน้าเกินตากับ Garmin ตัวนี้ผม นอกเหนือจากการขายมารู้เรื่องครับตัวนี้รู้เรื่องจริงๆ